ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาซ่อมซิปเสื้อแจ็คเก็ตกันนะครับ เริ่มจากการดึงเม็ดหยุดซิปทิ้งไปก่อนนะครับ เม็ดหยุดซิปตัวนี้เราจะต้องดึงออกนะครับ เพื่อที่เราจะเปลี่ยนหัวซิปนะครับเพื่อนๆ เสื้อทุกตัวที่มาหาเราถ้าเกิดว่าฟันยังดีแล้วก็ริมซิปยังดีนะครับ เราก็จะดึงเม็ดหยุดซิปออกนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใส่หัวซิปใหม่ลงไปนะครับเพื่อนๆ การเปลี่ยนเฉพาะหัวซิปจะทำให้งานสวยมากกว่าที่เราจะเปลี่ยนซิปทั้งเส้นนะครับ ดูด้วยนะครับ บางทีอาจจะใส่ไม่ได้นะครับ ตัวเส้นซิปเขาอาจจะกลมนะครับ ใช้ครีมบีบๆให้เขาแบนนิดนึงนะครับ ก็จะสามารถใส่หัวซิปได้ง่ายขึ้นนะครับเพื่อนๆ ครับ พอใส่เข้าไปได้นิดนึงนะครับ เราก็จะใช้ครีมช่วยดึงนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้เขาเข้าล็อกนะครับ การใส่ครีมจากด้านตูดลงมาใส่ซิปจากด้านตูดค่อนข้างยากนะครับ แต่ถ้าใส่จากด้านปากจะง่ายนะครับ ใส่ด้านตูดแบบนี้เขาจะติดนิดหน่อยนะครับ ครับ แล้วก็ใส่เม็ดหยุดซิปเข้าไปนะครับ เม็ดหยุดซิปตัวนี้เป็นทองเหลืองนะครับ เราสามารถแกะจากซิปทองเหลืองที่เราเปลี่ยนได้เลยนะครับ หรือว่าซิปทองเหลืองชิ้นไหนที่เราใช้แล้วเขาสั้นนะครับ เราก็สามารถแกะเม็ดหยุดซิปตัวนี้ใส่กล่องไว้ได้นะครับ เพื่อได้ใช้ต่อไปนะครับ ครับ เราก็จะหนีบเม็ดหยุดซิปให้แน่นแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ลองใส่ซิปดูนะครับว่าติดไหมนะครับ เห็นไหมครับว่าซิปก็จะติดปกตินะครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราจะหยอดน้ำมันซิลิโคนเข้าไปในหัวซิปนะครับ อาจจะชุ่มนิดนึงนะครับ พอหยอดน้ำมันซิลิโคนเสร็จเรียบร้อยเราก็ลูดไปลูดมานิดหน่อยนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้ผ้าซับน้ำมันซิลิโคนออกนะครับ น้ำมันซิลิโคนเขาจะไม่เปื้อนผ้านะครับ เขาก็จะเกาะอยู่กับหัวซิปนะครับ สักหลายเดือนเขาก็ยังอยู่นะครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นก็ลองรูดดูนะครับ ซิปก็ใช้ได้ปกตินะครับ หัวซิปที่เป็นฟันปลาหรือซิปกระดูกแบบนี้นะครับ ช่างจะคิดหัวละสี่สิบบาทนะครับ ถ้าเป็นซิปไนลอนจะสามสิบบาท ทุกชิ้นที่ช่างใส่ให้ลูกค้าจะเป็น วาย เค เค ทั้งหมดนะครับ ซึ่งเขาจะค่อนข้างแพงนะครับ แต่ว่าคุณภาพเขาก็จะได้นะครับ เห็นไหมครับ เวลาที่เราใส่เม็ดหยุดซิปแล้ว เวลาที่เราซักหัวซิปเขาก็จะไม่หลุดนะครับ แบ่งปันแค่นี้นะครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ